สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึก วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องที่น่าสนใจมากครับตำนานพญานาค กับความเชื่อมโยงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่ง คือวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นคัมภีร์ศาสนาจริง ๆ นะครับ กับส่วนที่เป็นตำนานความเชื่อผืนบ้าน เราจะพยายามแยกแยะให้เห็นชัดๆว่าอะไรเป็นอะไร โดยเฉพาะเรื่องบั้งไฟพญานาคที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจที่มาความต่างของข้อมูลสองส่วนนี้แหละครับ ให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น โอเค มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยครับ เริ่มกันตรงนี้เลยนะครับ คือเรื่องพญานาคในวันออกพรรษาเนี่ย เหมือนจะมีสองเรื่องเล่าคู่กันไปเลยใช่ไหมครับ แบบว่ามันมีส่วนที่มาจากพระไตรปิฎกอรรถกถา
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเราอิงตามคัมภีร์จริง ๆ เนี่ยนะคะ เหตุการณ์ในวันออกพรรษา หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 วันนั้นคือวันที่เรียกว่าวันเทโวโรหณะค่ะ
วันเทโวโรหณะ
ใช่ค่ะ แปลว่าวันเสด็จลงจากเทวโลก คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จไปจำพรรษาอยู่ 3 เดือน บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระมารดา คือพระนางสิริมหามายา
ครับผม
พอครบ 3 เดือนท่านก็เสด็จกลับลงมาที่โลกมนุษย์ที่เมืองสังกัสสนคร แล้วตอนที่เสด็จกลับลงมานี่แหละค่ะ ท่านทรงแสดงปาฏิหาริย์ที่แบบยิ่งใหญ่มาก ที่เรียกว่าโลกวิวรณปาฏิหาริย์
เปิดโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือการเปิดโลกทำให้ทั้ง 3 โลกเลย สวรรค์ มนุษย์ แล้วก็นรกเนี่ยสามารถมองเห็นกันได้หมด แบบว่าเทวดาก็เห็นมนุษย์ เห็นสัตว์นรก มนุษย์ก็เห็นเทวดา เห็นสัตว์นรก สัตว์นรกก็เหมือนกันค่ะ เห็นหมดเลย
อัศจรรย์มากครับ
ใช่ค่ะ แล้วในเหตุการณ์นี้เอง พวกพญานาคที่อยู่ในนาคพิภพหรือเมืองบาดาลเนี่ย เขาก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมา เขาก็เกิดความยินดีปลื้มปีติร่วมอนุโมทนาด้วย
อ่าฮะ
แต่จุดสำคัญมากๆนะคะ คือในคัมภีร์ทางพระไตรปิฎกทางอรรถกถาเนี่ยบอกไว้แค่นี้ค่ะ คือบอกแค่ความยินดีของพญานาค แต่ไม่ได้มีตรงไหนเลยที่บอกว่าพญานาคมีการพ่นลูกไฟ หรือทำบั้งไฟอะไรขึ้นมาเพื่อเป็นการบูชาไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ ตรงนี้เองที่สำคัญ คือคัมภีร์บอกว่าพญานาคร่วมยินดี แต่ไม่ได้พูดถึงการพ่นไฟ
ไม่ได้พูดถึงเลยค่ะ
แล้วตำนานเรื่องบั้งไฟพญานาคที่เราเห็นเป็นงานใหญ่โตทุกปีมันมาจากไหนล่ะครับ ถ้าไม่ใช่จากคัมภีร์โดยตรง
ก็นั่นนะสิคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราต้องแยกมาดูอีกส่วนหนึ่ง คือส่วนที่เป็นตำนานความเชื่อพื้นบ้าน
อันนี้น่าสนใจมาก
คือมันเป็นความเชื่อที่นิยมมากๆ ในหมู่คนแถบลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ แถบหนองคาย บึงกาฬ
ใช่ค่ะ แถบนั้นเลย ชาวบ้านแถวนั้นเขามีความเชื่อดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะว่า แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นที่อยู่ของพญานาค เป็นเมืองบาดาล แล้วตำนานพื้นบ้านเนี่ยก็เอาความเชื่อเดิมเรื่องพญานาคในแม่น้ำโขง มาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์วันเทโวโรหณะในพุทธประวัติ
อ๋อ มีการผูกเรื่องเข้ามา
กา ก็เลยอยากจะแสดงความยินดีต้อนรับพระองค์กลับมา ก็เลยพร้อมใจกันค้นลูกไฟขึ้นมาจากน้ำถวายเป็นพุทธบูชา ลูกไฟสีแดงๆชมพูชมพูที่พุ่งขึ้นมาจากน้ำในคืนวันออกพรรษานั่นแหละค่ะ ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นบั้งไฟพญานาค
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการนำเอาเหตุการณ์ในศาสนา มาผสานกับความเชื่อท้องถิ่นที่มีอยู่เดิม
ถูกต้องค่ะ เป็นการตีความและผสานความเชื่อ ซึ่งเราจะเห็นแบบนี้ได้ในหลาย ๆ วัฒนธรรมนะคะ มันทำให้ศาสนาใกล้ชิดกับวิถีชีวิตคนมากขึ้น
สรุปแล้วนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ คือเรามีเรื่องสองเรื่องซ้อนกันอยู่ เรื่องแรกคือเหตุการณ์ตามคัมภีร์ ที่เน้นปาฏิหาริย์เปิดโลก กับความยินดีของสรรพสัตว์รวมถึงพญานาคด้วย อีกเรื่องคือตำนานพื้นบ้านที่เอาแรงบันดาลใจจากวันนั้นมาสร้างเรื่องบั้งไฟพญานาคขึ้นมา แล้วทั้งหมดนี้ถ้ามองในภาพใหญ่ มันบอกอะไรเราบ้างครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงภาพรวมนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องเล่าสองชุดที่เดินคู่กันไป ชุดแรกคือเหตุการณ์ในพุทธประวัติ อันนี้เป็นสากลในพุทธศาสนา เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ศรัทธา ส่วนชุดที่สองคือตำนานพื้นบ้าน อันนี้เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาทีหลังนะคะ เพื่อปรับให้เข้ากับบริบทท้องถิ่น กลายเป็นวัฒนธรรมเรื่องบั้งไฟพญานาค ที่สะท้อนความพยายามอธิบายปรากฏการณ์บางอย่าง แล้วก็เสริมศรัทธาในแบบที่จับต้องได้มากขึ้นสำหรับชุมชนนั้นๆ
ครับ การเจาะลึกวันนี้ก็ช่วยให้เราแยกแยะได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ระหว่างเรื่องจากคัมภีร์กับเรื่องที่เป็นตำนานความเชื่อพื้นบ้าน ถึงมันจะเกี่ยวกัน แต่รายละเอียดนัยยะก็ต่างกันไป
ใช่ค่ะ ซึ่งการเข้าใจที่มาแล้วความต่างตรงนี้สำคัญนะคะ มันไม่ได้บอกว่าความเชื่อไหนถูกหรือผิด แต่ช่วยให้เรามองภาพกว้างขึ้น เห็นความสัมพันธ์ระหว่างศาสนา ความเชื่อท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ แล้วก็วิถีชีวิตคน พอเข้าใจตรงนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อไปอีกนะคะ
ครับ น่าสนใจมาก ประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดก็คือ การที่ตำนานพื้นบ้านสามารถหยิบยืม หรือต่อยอดจากเรื่องสำคัญทางศาสนาได้ แล้วก็ดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ยาวนานในสังคม มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของศรัทธาของมนุษย์บ้าง แล้วมันสะท้อนความพยายามของเราในการหาคำอธิบายให้โลกรอบตัว ให้ปรากฏการณ์ต่างๆ ในแบบที่มันเข้ากับวัฒนธรรมของเราเองยังไงบ้าง ก็นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ